สวัสดีครับ ผมน้องภูมิ Thungna Channel ครับ มื้อนี้ผมสิพามาแกง มื้อนี้ผมสิพามาต้มปลาข่อใส่ใบกระแยงครับ ใส่มดแดงส้มๆ กับใส่บักกอกครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ได้ปลาข่อนอยู่นาครับ ต้มส้มสูตรโบราณครับ ครับ ปลาข่อนตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวแซ่บครับ มาครับ มาดังไฟครับ ต้มอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บรรยากาศดีๆ ครับ บรรยากาศยามแลงครับ จุดยางกันครับ หักไม้ใส่ก่อนครับ เอาถ่านก่อนครับ ใส่ถ่านเด้อบัดนี้ครับ ใส่ถ่านก่อนครับ ครับ ไฟฮ้องก่อนครับบาดนี้ ไปเอาหม้อมาค้างครับบาดนี้ ต้มฮ้อนๆ เดี๋ยวผมสิต้มสู่กินครับ แซ่บๆ ครับ ถ้ามารอเบิ่งสูตรน้องภูมิครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องภูมินำแหน่เด้อครับ ไฟฮ้องแล้วครับ ต่อไปค้างน้ำครับ โอ้ บรรยากาศบ้านเฮาเป็นตาอยู่บ่ครับ พี่น้อง เบิ่งครับ บรรยากาศยามแลงนี่นะครับ เสียงนกฮ้องเบาๆ ครับ ผมสิเฮ็ดแซ่บๆ สู่กินครับ ถ้ามากินนำผมนะครับ ต้มปลาแซ่บๆ ครับ ใส่ผักกระแยงนา ใส่บักกอก ใบผักกระแยงนานี่ เก็บมาแต่นาเด้อครับ ผมไปเก็บมาครับ เอานำไฮ่นำนาเฮานี่แหละครับ ของอีสานหากินยากครับ ช่วงนี้เริ่มมีหน่อยแล้วครับ มันสิออกช่วงเขาเกี่ยวข้าวเด้อครับ มันสิออกแต่ช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวครับ กินน่ะชวนกินครับ เป็นตากินตากินครับ พี่น้องครับ หอมหอมครับ ผักกระแยงนาบ้านเฮาครับ เก็บมานำคันแทนาครับ นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาปลามาใส่ครับ ของผมเตรียมเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใส่เครื่องครับ มีพริก มีข่า ตะไคร้ หอม แล้วก็กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ น้ำเดือดๆ ครับ หอมชวนกินคักครับ แต่ว่าแล้วก็หอมชวนกินแล้วครับ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ ขนาดทันแล้วยังหอมแล้วครับ หอมข่าตะไคร้ครับ มาปรุงครับ ใส่เกลือครับ ผงนัวครับ น้ำปลาจักหน่อยครับ นะครับ คนครับ บัดนี้ที่เด็ดครับ เอาปลาค่อใหญ่ลงครับ นี่ครับ ทอดสดๆ เลยครับ ผมไปงมมาได้ครับ ท่งนาแม่ป้าเนี่ยแหละครับ ใส่หัวครับ เบิ่งไส้ครับ ใส่บักกอกครับ ครับ ใส่เป็นหน่วยเลยนะครับ ครับ แค่บ่ทันได้แล้วก็หิวแล้วครับ เริ่มสุกแล้วครับ หอมนะครับ ขนาดบ่ทันได้ใส่ผักกระแยงก็หอมมาคักแล้วครับบัดนี้ หอมหอมครับ ถ้ามากินนำผมนะครับบัดนี้ ผมไปหามดแดงก่อนครับ เบิ่งครับ มันกัดหำผมครับ นี่ครับ เอาใส่เลยครับ มันกัดหำผมครับ ออกก่อนครับ คัน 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 เจ็บ โอ้ นี่ฮอดไข่ผาครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ผักกระแยงนาครับ ผักนางเอกครับ นี่ครับ หอมหอมครับ ขนาดบ่ทันได้ใส่หม้อนะครับเนี่ย ครับ ใส่หม้อแล้วครับ นี่ครับ ผมลงจักหน่อยครับ หอมนะครับ เอาลงเตาเนี่ย หอมหอมครับ ผักกระแยงนาบ้านเฮาครับ ชิมเบิ่งก่อนจักคำก่อนนะ รสชาติเป็นตาแซ่บครับ โอ้ แซ่บครับ เปรี้ยวครับ แซ่บเข้ากันแล้วครับ หอมผักกระแยงนาครับ เอามากินนำหลายนะครับ สุกแล้วครับ ผมจะไปกินในบ้านนะครับ มันเริ่มมืดแล้วครับ ไปก่อนนะครับ มาครับ เบิ่งครับ ปลากะหัวบักใหญ่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งไส้ครับ แต่ส่วนนี้ผมบ่กินหรอกครับ ผมเอาไว้ให้พ่อใหญ่ครับ ผมสิกินส่วนนี้ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ตอนบักใหญ่ครับ กินก่อนเนาะครับ ซดน้ำก่อน ป๊าด คือแซ่บแท้ ต้มผักกระแยงนาหอมหอม มา มาพี่น้องมา แซ่บอีหลีครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ กินกับตำบักหุ่งครับนี่ นี่ครับ ผมตำเองครับ กินก่อนครับ เป็นตาแซ่บครับ ส้มอ้อยๆเลยครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ปลา เนื้อปลากะแซ่บ เนื้อบักตอนบักใหญ่ครับ เปรี้ยว เปรี้ยวมดแดงครับ อีสานบ้านเฮานี่ครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ มีหยังผมกินนั่นแหละครับ ผมกินง่ายอยู่ง่ายครับ อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกินหรอกครับ อีสานบ้านเฮาเว้าแล้วมีแต่แนวแซ่บๆครับ นี่ครับ หอมผักกระแยงนาครับ ผักกระแยงนา ช่วงนี้บ่ค่อยมีแล้วเด้อครับ มันสิออกตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวครับ ผักกระแยงนา เก็บนำคันแท เก็บนำนาครับ แซ่บๆครับ ชิมตำบักหุ่งเบิ่งก่อนครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ บักหุ่งนี่ป้าก็ปลูกเองนะครับ พริกนี่ก็ปลูกเองนะครับ ในสวนครับ ไปเก็บมาในสวน บักกอกนี่ไปเก็บมาในป่านะครับ บักกอกป่าครับ อีสานบ้านเฮา กินแต่แนวแซ่บๆ อีหลีล่ะครับ เกิดชาติหน้าก็เกิดเป็นลูกอีสานนี่แหละครับ ไปไสก็มีแต่แนวกินครับ อีสานออกท่งก็มีแนวกิน แซ่บอีหลีครับ ผักกระแยงนานี่มันบ่ได้เกิดไปหมดทุกหม่องนะครับ มันเกิดเป็นบางหม่องครับ มันสิเกิดโดยเฉพาะช่วงเกี่ยวข้าวครับ บ่แม่นหาง่ายๆ นะครับ หากินยากเด้อครับ ผักกระแยงนาสมัยนี้ ซุมื้อนี้นี่ ย่างไปไฮ่นา หว่างไฮ่สองไฮ่นี่แหละครับ จั่งพ้อ
คิ้วเขานี่ อันนี้แห้งกันนั่นดอก ก็สิแห้งนี่ล่ะ นี่ก็ได้
ช่วงเกี่ยวข้าวของแซ่บก็ผักกระแยงนาแหละครับ ผักกระแยงต้มใส่กับปลาค่อต้มใหญ่ครับ ครับ หัวกระแยงครับ ต้มใส่กับผักกระแยงนาครับ ต้มใส่กับบักกอกนี่ อำลำเข้ากันครับ ซดน้ำคำใดแซ่บคำนั้นครับ หอมผักกระแยงนา แซ่บแซ่บครับ นี่ครับ ซดน้ำฮ้อนๆ ครับ แซ่บครับ อีแม่ก็จักไปไส แต่มันบ่อยู่กินนำผมครับ ของแซ่บ ผักกระแยงนา แกงใส่ปลา ตัวบักใหญ่ครับ ยามได้ของแซ่บมา อีแม่ก็บ่อยู่ครับ แต่ใส่ก็สิจ่งไว้ให้ลาวนั่นล่ะครับ ผมบ่กินครับ ผักกระแยงนานี่ ยามมีให้ฟ้าวกินนะครับ ปีหน้าจักสิมีให้กินอีกบ่ดอกครับ แถมมันออกเป็นช่วงนำเด้อครับ ออกแต่ช่วงเกี่ยวข้าว บ่รู้ว่าเป็นหยัง ผมก็บ่รู้คือกัน มดแดงน้อยนี่อำลำเข้ากันครับ
แซ
บแซบครับ
แซ่บแฮง
ตำบักหุ่งกับเผ็ดจี๊ดจ๊าดครับ โอ้ หอมครับ หอม นี่ครับ ผักกระแยงนาครับ จะกินให้เบิ่งครับ หอมครับ หอม ผัก เบิ่งครับ ตอนปลา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องภูมินำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ